ว่าจะปวดหนักปวดเบานะฮะพี่เสือก็เลยรู้เลยนะครับ ลูกสาวนั้นได้ DNA มาจากแม่นะฮะเป๊ะเลยนะครับทุกคน
ตอนนี้ไปฉี่อยู่ยังไม่มา
นะตอนนี้คือเอากระเป๋านะฮะทิ้งไว้ที่รถพี่เสือนะครับ เสร็จแล้วก็
ไปฉี่ก่อน
วิ่งไปเข้าห้องน้ำ อ่ะเอากระเป๋าลงก่อนนะฮะทุกคน
โอ้ย เดี๋ยวไปเอากระเป๋าลงก่อนนะคะ FC นะคะ ลูกสาว ก็ยังไม่มานะคะ เพราะว่าต้อง ตอนนี้ลูกสาวไปเข้า กระเป๋าไปแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกระเป๋าเขาหลายใบด้วยนะคะเขาไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะคะ ของเขาใบใหญ่อย่างเดียว แล้วกระเป๋าสะพายเขาไปแล้วบอกกระเป๋าสตางค์เขาว่า นี่ไงกระเป๋าสตางค์เสื้อเขาก็อยู่ที่นี่ ยังอีกกระเป๋าสะพายก็อยู่นี่ กระเป๋าเขาเยอะมากนะคะ เสื้อก็อยู่นี่นะคะนี่ โอ้โทรศัพท์เขาก็อยู่นี่อะไรเขาก็อยู่นี่หมดเลยนะคะ
เสื้อด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ทั้งเสื้อทั้งกระเป๋า
เสื้อโอเวอร์โค้ทไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ไม่เสื้อนี้ของเขาอ่ะเขาจะขึ้นเพราะว่ามันหนาวมาก เนี่ยน้ำ โอ้ยเนาะลูกไข่ไปทางไหนเอาขยะลงมาทิ้งตรงไหน
มีอะไรอีก ขยะใส่รถสิ
ไหน
ขยะใส่ไปในรถ
นั่นไง
เออใส่ไปในรถจะทิ้งทำไมสนามบิน
ไหนฝ้ายตอนนี้น่ะ
ก็รออยู่นี่แหละ โน้ตไปยืนรออยู่ตรงนู้น
ตรงไหน
ตรงกระเป๋าเขาสิ
กระเป๋าเขาอยู่นี่นะคะ FC เพราะว่าลูกสาวจะเอากระเป๋าไปแค่เดียวไปหาปวดฉี่มาก ก็ปวดฉี่มาก เสื้อกันหนาวขาดไม่ได้เพราะมันหนาวมากนะคะ ติดลบอยู่ตอนนี้เสือก็อยู่นี่นะคะ ยังค่ะยังรอลูกสาวอยู่ รอลูกสาวอยู่จ้า เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ ของเขาทุกอย่างอยู่ในนี้กับโทรศัพท์เขาอะไรเขา เนี่ย พี่เสืออยู่ในรถรอ ห้องน้ำมันอยู่ไกลด้วย ห้องน้ำอยู่ไกลไหมคะ เหรอ เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ มาแล้ว มาแล้วค่ะ ฮะ
เป็นไรไม่ชอบรับโทรศัพท์
อะไรนะ
เป็นไรทำไมไม่ชอบรับโทรศัพท์เนี่ย
นี่มันอยู่ในนี้
โอ้โห แล้วทำไมไม่รอรับโทรศัพท์บอกว่าให้ไปรอตรงนู้น
เหรอ พายไม่มีละ
เนี่ยทำไมเวลามีอะไรทำไมไม่ชอบรับโทรศัพท์
เนี่ยมันอยู่ในไหนไม่รู้
แล้วเอากระเป๋าลงนี้หนูเอ็มตั้งอยู่ตรงนู้นนู่น
บอกอ่ะขึ้นรถขึ้น
ไม่ต้องแล้ว
นี่พี่เขาจะเข็นให้บอก มาแม่ถือให้
โห เวลาจะอะไรโอ้โหไม่เคยไม่คิดแต่แบบดูโทรศัพท์เลยอ่ะรู้ว่า
ไม่รู้ไงก็ไม่รู้พี่เสือล่ะ แม่ไม่ได้ด
อันนี้ไลฟ์อย่างเดียวเลยอ่ะ
ู ไม่ใช่แม่ไม่ได้ดูโทรศัพท์ มามามา
ไหนบอกพี่เสือไหมล่ะ
บอกแล้วเดี๋ยวเขาตามไป เดี๋ยวเขาตามมา เดี๋ยวเขาตามไปเรื่อยๆ
มา
ต้องตามเขา